คือตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่บอกว่า3ไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ยคือเติบโต ตามเขาเรียกว่าตามเป้า 5% ใช่ไหมคะ ตามเป้า 5% ตามที่รัฐบาลประกาศ แต่ถ้าเราไปมองในมุมที่ว่าเห็นประชาชนจีนที่เขาออกมาคอมเมนต์หรือออกมาให้ความคิดเห็น ในข่าวดังกล่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเลขนี้เอามาจากไหน <laughs> อันนี้คือพูดจากที่เราแบบคุยกับเพื่อนนะคะแล้วก็เราที่เราเห็นในคอมเมนต์ในออนไลน์อย่างเงี้ยเฮ้ยตัวเลขนี้มาจากไหน
เออ ครับ
เฮ้ยเศรษฐกิจบ้านเราดีแล้วเหรอ เรายังแบบคนยังตกงานเยอะขนาดนี้แล้วก็อยู่ดีๆก็บอกว่าจะไม่ประกาศอัตราการว่างงานของคนกลุ่มอายุ 16-24 ปีแล้วจะหยุดการประกาศตอนแรกที่บอกว่าประกาศแบบ ถึง 20% นะคะแต่ว่า
อ๋อใช่ใช่แล้วมีประท้วงอืม
แล้วก็บอกว่าจะไม่ประกาศอีกแล้ว แล้วก็ อีกดัชนีนึงที่น่าสนใจคือตอนนี้เนี่ย ภาษาจีนเรียกว่าหลิงหัวจิ้วเย่เหรินฉินนะคะก็คือกลุ่มคนที่ทำงานที่เป็นอาชีพอิสระค่ะอย่างเช่นพวกไรเดอร์ พวกที่ขับ Grab นะคะภาษาพี่จีนคือขับเขาเรียกว่าตีตีไปขับรถแบบรับจ้างรถเต็มไปขับรับจ้างเนี่ยหรือว่าเป็นกลุ่มที่ทำอาชีพแบบหลิงหัวก็คืออาชีพที่เป็นงานอิสระเนี่ย
อืม
เยอะเยอะขึ้นมากๆนะคะ อย่างเช่นไรเดอร์ที่เมืองกวางโจวเนี่ย คือเขารับเต็มอัตราแล้วนะคะ คือ over supply แล้วก็คือแบบว่าคนมาทำงานนี้เยอะกันมากๆแล้วอย่างคนที่ขับรถรับจ้างเนี่ยอย่างเช่นขับ
อืม
Grab เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าคนขับเยอะกว่าคนนั่ง ในบางเมือง
อืมอืม
ซึ่งมันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราสะท้อนอะไรได้อีกอย่างหนึ่งว่าอ้อ คนว่างงานเยอะขึ้น จาก3ปีที่ผ่านมาโควิดที่กระทบเนี่ยบริษัทเอกชนหลายบริษัทปลดพนักงานปลดคนงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของ
อืม
โรงงานต่างๆเนี่ยที่เขามีการ over supply คือหมายถึงว่าเขาผลิตออกมาเยอะมากของขายไม่ออก ของมันก็หลุดไป
ครับ
Southeast Asia กันเยอะมากใช่ไหมคะที่ตอนนี้ไปแข่งกันใน TikTok เนี่ยแข่งขายกันใน TikTok หรือว่าใน
อืม
Shopee ใน Lazada ก็จะเป็นของจากจีนเข้าไปเยอะแล้วแบบราคาถูกมากๆแล้ว ความต้องการของตำแหน่งงานในโรงงานก็น้อยลง เพราะว่า demand ของต่างประเทศการส่งออกก็น้อยลง ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบมันเป็นห่วงโซ่ที่เป็นโดมิโนอะค่ะเกี่ยวโยงกันหมดแล้วก็ปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เกี่ยวข้องนะคะความเชื่อมั่นของผู้คน อะไรต่างๆเนี่ยเด็กจบใหม่ก็ อย่างเด็กนักศึกษาทุกวันนี้เนี่ยในมหาลัยก็มีความกังวลเรื่องของการหางานในอนาคตหลังจากเรียนจบไป นะคะก็ เราก็เห็นว่า คือบรรยากาศโดยรวมของเศรษฐกิจจีนตอนนี้ ในภาคประชาชนน่ะ คือมันไม่ได้แบบลาเวนเดอร์ขนาดนั้น คือความรู้สึกของประชาชนนี่ก็ยังถือว่าค่อนข้างจะสวนทางกับตัวเลขที่รัฐบาลประกาศออกมา
อืม
อันนี้เราพูดในมุมที่เราอยู่ในนี้แล้วเราเห็นนะคะ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยจีนเองเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาดูเหมือนอาจจะบางครั้งอาจจะยังดูแบบว่าค่อนข้างที่จะต่อกรกับสหรัฐในช่วงนี้นะคะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาอยากจะเจรจา เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและสหรัฐเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิม
อืม
เพราะอะไรคะ เพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของเขาเนี่ยกำลังยังอยู่ในช่วงของการย่ำแย่ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจีนที่เติบโตมาทุกวันนี้เนี่ยสหรัฐก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาลงทุนในจีนนะคะ แล้วก็การร่วมมือระหว่างจีนสหรัฐเรื่องของการลงทุนการค้าระหว่างประเทศของสองประเทศเนี่ยสูงมาตลอด จริงๆแล้วการร่วมมือเศรษฐกิจเขาเยอะมากนะคะระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ยแล้วก็คนจีนก็ไปสหรัฐเยอะมาก คนจีนไปเรียนนะคะที่สหรัฐอเมริกา คนจีนไปลงทุนที่สหรัฐอเมริกา หรือการร่วมมือระหว่างประชาชนเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สีจิ้นผิงไปเจอกับ ไบเดนครั้งนี้นะคะที่สหรัฐเนี่ย ภาพในจีนเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะออกมาในบรรยากาศที่แบบไบเดนไปคุยกับ ท่านสีว่าเอ้ยรถหงฉีของท่านสวยจังเลย ได้เห็นคลิปนี้ไหมคะ
อืมอืมไม่เห็นครับอืม
ที่ ที่ไบเดนเขาออกมาส่งสีจิ้นผิงด้านหน้าค่ะหลังจากที่ประชุมเสร็จอะค่ะ
อืม
แล้วก็สีจิ้นผิงกำลังจะขึ้นรถเนี่ยไบเดนเขาก็ดูรถของท่านสีแล้วก็ว่าเอ้ยท่านสีรถท่านรถอะไรทำไมสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วสีจิ้นผิงก็แบบแนะนำว่าเนี่ยรถหงฉีนะอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
ให้แบบดูอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นภาพที่เป็นออกมาในจีนไงคะในข่าวของจีน
อ๋อ
ว่าผู้นำประเทศเนี่ยมีความที่แบบกระนุ้งกระนิ้งกัน ก็กลายเป็นว่า เป็นภาพทางบวกว่างั้นเถอะนะคะซึ่งเรามองว่าจริงๆแล้วจีนเขาอยากที่จะเจรจากับสหรัฐคืออยากที่จะให้การกลับมาการร่วมมือระหว่างสองประเทศในด้านเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปด้วยดีแล้วจีนเขาก็เหมือนเน้นย้ำประมาณว่า คือเหมือน ทั้งสองมหาอำนาจของโลกเนี่ยมีสองเส้นทางในการที่จะร่วมมือกันหนึ่งคือต่างคนต่างเดินสองก็คือการร่วมมืออย่างแน่นแฟ้นแต่การต่างคนต่างเดินเนี่ยจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะเดินร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเบเดตคือต้องมีเงินก่อนค่ะตอนนี้ไม่มีเงินค่ะ
อืมอืม อ่า
คือมันไม่มีทางเลย
ชัดเจน
คือเราคิดเอาลองคิดดูนะคะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ล้มเพราะบริษัทอสังหาริมทรัพย์บริหารการเงินย่ำแย่ใช่ไหมคะ การใช้เขาเรียกว่าเกาโจจวนหมายถึงว่าการเอาเงินมาลงทุนในโครงการนี้แล้วก็ระดมทุนไปลงทุนอีกโครงการหนึ่งโดยที่โครงการนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย มันทำให้เกิด
อืม
ปัญหาหนี้สินที่แบบมันเหมือนเขาเรียกว่า มันเหมือนก้อนหิมะที่แบบหมุนไปแล้วมันก็ลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะหมายถึงว่าไอ้ตัวหนี้อะ พอหนี้ระเบิดแล้วเนี่ยรัฐบาลทำอะไรได้อะคะรัฐบาลได้แต่เป็นคนกลางในการเจรจา
อืม
หรือว่า ยื้อให้บริษัทนี้อย่าเพิ่งล้มนะหรือหาบริษัทใหม่มาเทคโอเวอร์แทน หรือเป็นตัวกลางในการ อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งน้อยหรือให้เงินกู้ก็ตามเนี่ยก็มีขีดจำกัดในการให้ถูกไหมคะเงินกู้ของรัฐบาลท้องถิ่นที่จะมาให้กับบริษัทอสังหาในการสร้างบ้านหรือโครงการต่อเนี่ยก็มีจำกัดนะคะ แล้วก็หนี้สาธารณะของรัฐบาลท้องถิ่นในหลายพื้นที่เนี่ยก็แบบแดงกันหมดแล้วก็คือ หนี้ท้องถิ่นนี่คือสูงมากนะคะรัฐบาลกลางก็ต้องเข้าไปอุ้ม ซึ่งจะอุ้มได้ถึงเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ควรจับตาก็คือเรื่องของการที่จีนออกไปลงทุนใน Belt and Road เนี่ย ประเทศที่ไม่มีศักยภาพในการที่จะคืนเงินให้กับจีนเนี่ย เป็นเงินมหาศาลมากนะคะ จีนจะเอาเงินคืนมาได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วภาวะเศรษฐกิจโลกก็เป็นแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดดูแล้วแบบอสังหาริมทรัพย์จีนเราคิดว่าในช่วง10ปีนี้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากอะค่ะ ช่วงที่ยากลำบาก ดาวมีเพื่อนที่ซื้อบ้านแล้วไม่ได้บ้านเหมือนกันนะคะก็พยายามที่จะไปขึ้นศาลอยากที่จะฟ้องร้อง
อืม
แต่ศาลท่านไม่ให้ฟ้องค่ะบอกว่าให้ไปไกล่เกลี่ยก่อน แบบว่าให้รอเจรจา
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการเจรจาใดๆจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์แล้วบริษัทอสังหาก็ไม่มีคนทำงานแล้วไม่รู้จะไปหาใคร นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือภาวะก็เป็นลักษณะแบบนี้เราก็
อืม
พอที่จะนึกภาพออกอะค่ะว่าตอนนี้ปัญหาค่อนข้างใหญ่พอสมควร เขาก็มีการ แบบว่ายืมเงินลงทุน
อืม
มีเจ้าหนี้เยอะนะคะปัจจุบันเนี่ยมีเจ้าหนี้ที่เขามีอยู่เนี่ย
อืม
4.2 ถึง 4.6 ล้านล้านหยวน แต่ว่าสินทรัพย์ที่มีทั้งหมดมีแค่ประมาณ2ล้านล้านหยวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เขายังขาดอยู่เท่าหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าเขาล้มเนี่ยก็คือว่าเขาว่าหมิงยี่ช่างหมายถึงว่า ตามกฎหมายคือล้มละลายนะคะเราจะมีการปรับโครงสร้างหนี้หรือจะมีการชดใช้อะไรก็ว่ากัน แต่เขาบอกว่าเงินที่จะได้คืนนะคะเจ้าหนี้ที่จะได้เงินคืนเนี่ยอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ถ้าเอาเงินมาเฉลี่ยแบ่งกันนะคะในบรรดาเจ้าหนี้เนี่ยก็จะได้เงินที่น้อยมาก ปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วจงจือจีถวนเนี่ยนะคะที่บอกว่าธนาคาร Shadow Bank ที่ล้มเนี่ย ยังไม่ค่อยเป็นข่าวดังในจีนเท่าไหร่ก็งงเหมือนกันว่าเขาต้องการที่จะตั้งใจจะกดประเด็นนี้หรือเปล่าคือไม่ให้มันกลายเป็นประเด็นร้อนหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจของประชาชนจีนก็น้อยอยู่แล้วในเรื่องของภาคอสังหาแล้วก็ภาคต่างๆนะคะ ถ้ามาเจอปัญหาว่าเอ๊ะมีธนาคารใหญ่ขนาดนี้ล้มอีกเนี่ย ก็อาจจะสร้างความ ยิ่งไม่เชื่อมั่น ในเศรษฐกิจและรัฐบาลขึ้นไปอีกนะคะ
เอาตลาดอสังหาริมทรัพย์ในภาพรวมก่อน ในภาพรวมณขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าทรงๆนะครับในเมืองเอกในเมืองระดับ 1 2 จีนสามารถคงนะระดับราคาของอสังหาริมทรัพย์เอาไว้ได้ แม้จะว่าจะไม่เติบโตเหมือนในยุคที่ผ่านมานะครับแต่ในเมืองระดับรองยังมีสภาพของ oversupply นะครับของอสังหาริมทรัพย์ซ่อนอยู่เยอะ อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ ที่รัฐบาลจีนจะต้องไปดำเนินการ นะครับถามว่าอันนี้มันจะ กระทบกับเศรษฐกิจจีนในภาพใหญ่ไหมจะทำให้เศรษฐกิจจีนล้มไหมผมว่าไกลจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาก นะครับเราต้องเข้าใจว่าจีนเขาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เขามีหน้าตักเยอะ นะเขามีรูปแบบวิธีการ ในการแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ นะครับที่แตกต่างจากเรามาก นะครับเขาอาจจะ เขี่ยหนี้นะปรับลดอัตราดอกเบี้ยยืดหนี้ออกไปนะระยะยาวนะก็จะทำให้ปัญหาหนี้ต่างๆเหล่านี้นะมันคลี่คลายลงในชั่วพริบตา หรือเราอาจจะ คืออันนึงที่เราต้องเข้าใจนะ สภาพตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เราบอกมันเป็นปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะแบบพวกซับไพรม์ในสหรัฐอเมริกาย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่า 20 ปีก่อนนะไม่ใช่สภาพแบบนั้น นะ อสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นหนี้ที่มีอยู่มี collateral นะ มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับตอนนี้โจทย์ใหญ่ที่มันไปควบคู่กันคือว่าท่านสีจิ้นผิงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านพยายามส่งสัญญาณ บอกกับอสังหาริมทรัพย์บอกกับธุรกิจที่อยู่ในตลาดนะในอุตสาหกรรมว่าเฮ้ยนะยังไงก็ตามนะ อยากให้คุณนะอยากเห็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับท้ายที่สุดมันเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน มันเป็นการลงทุนเพื่อเอามาอยู่อาศัยไม่ใช่การลงทุนเพื่อเก็งกำไร นะครับและไม่อยากเห็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ นะครับที่ทำเม็ดเงินกำไรมหาศาล นะครับ ผันเม็ดเงินเหล่านั้นไปลงทุนในธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้อง นะเราเห็นในแบรนด์ใหญ่ๆ Evergrande เอ่ยใครใครเอ่ยใช่ไหมนะครับทำอสังหาริมทรัพย์พอมีเม็ดเงิน เข้ามาเยอะไม่รู้จะทำอะไรก็ใครมาชวนลงทุนก็ลงไปหมดเลยทำฟุตบอลทำน้ำดื่มทำรถไฟฟ้าทำอะไร ทำอะไรนะสวนสนุกทำอะไรก็ทำ ลักษณะแบบนี้รัฐบาลจีนบอกเฮ้ยไม่ดี นะครับ พอต้องการจัดระเบียบครั้งใหม่เพราะเตือนคุณมาตั้งหลายปีแล้วนี่จึงบอกว่าเฮ้ยคุณควรไปขายธุรกิจต่างๆเหล่านั้นที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักของคุณ แล้วเอาเงินเหล่านั้นน่ะมาโปะธุรกิจหลักที่บอกว่าขาดกระแสเงินสด โดยที่รัฐบาลจีนผมเชื่อมั่นว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ประชาชนของเขาเดือดร้อน หลังจากเขาดาวไปแล้วเนี่ยเขาต้องผ่อนต่ออีกตั้งเป็น10 ปี เขาจะไม่ปล่อยให้ประชาชนของเขาเนี่ยว่าง่าย หมดจะเรียกว่าหมดทุน นะไปกับการลงทุนซื้อบ้าน อาจจะเป็นบ้านหลังแรกนะสำหรับคู่หนุ่มสาวอะไรจำนวนมาก นะครับ เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ารัฐบาลจีนจะใส่ใจเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่จีนทำคือ ไล่แก้ปัญหาเป็นจุดๆรายโครงการ และไอ้พวกนี้เนี่ยบางที ปัญหามันเป็นผืนใหญ่ นะครับอันไหนที่มันไปได้เขาแก้มันเดินไปก่อน นะแล้วก็ค่อยมันคลี่คลาย นะครับอะไรที่สามารถที่จะจัดระเบียบใหม่ได้ เริ่มจัดระเบียบ การจัดระเบียบของเขาคืออะไรรู้ไหมณขณะนี้จีนทำคือ คุมในเรื่องของ ราคาขายไม่ให้สูงขึ้นเพราะอย่างที่บอกท่านสีจิ้นผิงอยากเห็นเรื่องมิติของการลงทุนเพื่อซื้อมาเป็นที่อยู่อาศัย ใช่ไหม อันที่สอง พยายามพัฒนาคุณภาพ ของ ที่อยู่อาศัยเหล่านั้น คือข้างบนไม่ให้ขึ้นแต่ข้างล่างเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายมันขึ้น เพราะจีนบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีมาจิ้นคุณทำกำไรเหลืออยู่เยอะนี่คุณนึงสามารถเอาเงินไปลงทุนนะเอากำไรเหล่านั้นไปลงทุนธุรกิจอื่นมากเลย จีนบอกว่าอยากให้คนเห็นคนจีนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นะไม่ว่าจะเป็น common prosperity หรือเรื่องอะไรที่เขาคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยจีนก็เลยบอกเอาตั้งแต่วัสดุก่อสร้างนะต้องมีคุณภาพมากขึ้นดีต่อสิ่งแวดล้อมเป็นรีไซเคิลได้ไหม นะครับ บ้านยุคใหม่นะคอนโดยุคใหม่พอผมพูดถึงบ้านนี่หมายถึงคอนโดนะอพาร์ตเมนต์ เริ่มติดตั้งระบบ IT ระบบดิจิตอลเพิ่มมากขึ้น นะอันนี้ก็จีนเขาก็ สร้างนวัตกรรมเรื่องเหล่านี้ก็ขายก็ feed เข้ามาในระบบ นะครับหรือแม้กระทั่ง จัดสรรพื้นที่สีเขียวหรือการผลิตพลังงานสีเขียวเช่น อะไรโซลาร์เซลล์ หรืออะไรต่างๆระบบการกำจัดขยะภายในพื้นที่ต้องรองรับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เขา กดดันหรือ ออกกฎระเบียบ นะเพื่อให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเมืองจีนเริ่มปรับตัว นะตอนนี้สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นผมก็คุยหารือกับหลายคนก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราอาจจะเห็นอสังหาริมทรัพย์ภาคเอกชนของจีน ล้มหายตายจากไป นะครับที่เหลือก็อาจจะรายใหญ่ที่มีสายป่านยาวแล้วก็กิจการของภาครัฐซึ่งแน่นอนแล้ววิสาหกิจจีนด้านนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดนะก็คงไม่ล้มนะครับ นะลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับส่วน Shadow Banking เนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเหมือนกันคือเวลาที่เศรษฐกิจดีเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็เดินไปได้ นะแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันก็เริ่มส่อสัญญาณนะเชิงลบ นะครับซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราดูมูลค่า ของไอ้อุตสาหกรรมนี้นะของภาคส่วนนี้เนี่ยก็จะอยู่สัก3 ล้านล้านเหรียญนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีปัญหา นะครับอันนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจจีนล้มได้ นะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วพอมีข่าวแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจีนก็กระโดดเข้าไปกำกับควบคุมแล้วก็หาวิธีการแก้ไข